โอเค เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลิกกินถั่วลิสง คือหลังจากเจองานวิจัยนี้เข้าไป เอ้ย พีคมากจริงๆ ซึ่งงานวิจัยที่ว่านี้นะคะ เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเขาทำการสุ่มถั่วลิสงนะทั้งหมด หกสิบ sample ในตลาด โดยการหาเจ้าสารอัลฟาท็อกซินนี้ แต่สิ่งที่น่ากลัวเขาพบว่าในถั่วลิสงดิบพบเจ้าสารอัลฟาท็อกซินถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในถั่วลิสงคั่วแล้วก็ถั่วลิสงบดเขาพบอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่ากลัวมาก เขาจะพบอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ และประมาณ สองจุดหนึ่งสาม นาโนกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมในถั่วลิสงดิบแล้วก็ถั่วลิสงคั่วแล้วก็ถั่วลิสงบดทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ต่อปีต่อ หนึ่งแสน คน และชนิดที่เขาพบ เอ เอฟ บี วัน เป็นชนิดที่อันตรายที่สุด ต้องบอกว่าสารอัลฟาท็อกซินถือว่าเป็น carcinogen สารก่อมะเร็งชนิดที่หนึ่ง อันตรายโดยตรงกับร่างกายเลย วันนี้ใครที่ชอบกินพวกส้มตำผัดไทย อันนี้คือต้องระวัง สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างก็คือกลุ่มที่เจอบ่อยที่สุดก็มีการกินเยอะที่สุด คือกลุ่มเด็กอายุ หกถึงเก้า ปี ใครที่มีลูกต้องระวัง แต่ถ้าเกิดเป็นพวกถั่วที่อยู่ในพวกขนมที่มีการปิดปากถุง พยายามกินให้หมดอย่าวางทิ้งไว้ ใครที่ชื่นชอบถั่วลิสงแนะนำว่าควรดูที่มาสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ที่มาก็พยายามเลี่ยง เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าค่ะ เสี่ยงมะเร็งตับนี่เรื่องใหญ่เลยอะ